Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ต้นไม้นะคะ พร้อมกับอบต้นไม้ไปในตัวด้วยเลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ทำครบจบที่ 1 คลิปนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะอบต้นไม้นะคะ อบควบแน่นเพื่อให้รากเดินไวขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่สะดวกที่จะซื้อโรงอบนะคะ ที่มีขายทั่วไปนะคะ หรือไม่สะดวกที่จะไปหาถุงพลาสติกมามัดนะคะ แต่ว่าที่อบของเราเนี่ยตอนนี้นะคะ ก็ไม่เหมาะกับต้นไม้ใหญ่ขนาดใหญ่นะคะ ได้สักประมาณไม่เกิน 10 เซน ประมาณนั้นสำหรับต้นไม้ที่สูงไม่เกิน 10 เซนนะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้ไปทีละเยอะๆเหมือนโรงอบเลยนะคะ แต่ว่าประหยัดพื้นที่กว่านะคะ move ไปไหนย้ายไปไหนก็ง่ายอ่ะมาเริ่มกันเลย วันนี้นะคะจะมาขยายพันธุ์เจ้าตัวนี้กัน EP เราได้ทาปูนดงปูนแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ แล้วก็มาใส่กระถางกับวัสดุปลูก เรื่องกระถางนะคะ มีความจำเป็นมากๆนะคะ เพื่อนๆในการเลือก เพื่อนๆไม่ควรใช้กระถางที่มีขนาดใหญ่เกินความจำเป็นนะคะ เนื่องจากเราใส่วัสดุปลูกลงไปเนาะ แล้วถ้ากระถางขนาดใหญ่อะค่ะเพื่อนๆ มันก็จะแฉะเกินไปนะ ชื้นเกินไป เพราะดูสิคะรากเขาแค่นี้เองนะคะ เพื่อนๆ รากนิดเดียวเขาจะไปดูดอะไรได้เยอะแยะนะคะ รากสั้นแค่นี้เอง เราก็ใช้แค่กระถางเล็กๆนี่แหละค่ะ เป็นการ ล่อล่าไปก่อน เป็นการอบไปก่อนนะคะ ถ้าน้องรากเดินดีแล้วอ่ะ เราก็ค่อยย้ายกระถางมาก็ได้ค่ะ เอาให้รอดก่อนเนาะเพื่อนๆ วัสดุปลูกก็มีมะพร้าวสับนะคะ เพอร์ไลท์นะคะ แค่นั้นเองนะคะ EP อะค่ะ แล้วก็ขุยนิดหน่อย นะคะ นี่ใส่น้องลงไป แล้วก็ลำต้นนะคะ ไม่เอากดลงลึกนะคะ เพื่อนๆ วางไว้เหนือวัสดุปลูกอะค่ะ ไม่ลึกเลยนะ ยิ่งลึกยิ่งแย่นะคะ เพื่อนๆ มันก็จะเป็นการที่แบบว่า เจ้าตัวลำต้นอะลงไปลึกก็จะเหมือนมีความชื้นเยอะเกินไปบางทีมันก็แฉะ น้องนางท่านเน่าขึ้นลำต้นนี้ก็ลำบากนะคะ เอาไว้ นิดหน่อยเนี่ยแค่นี้เองเห็นไหมคะ เราไม่ได้ใส่เขาลึกเลยนะ เราวางไว้ด้านบนแล้วก็เอาวัสดุปลูกอะ แค่วางไว้ด้านบนแค่นี้เอง นี่นะ ได้แล้วหนึ่งต้น วันนี้จะทำ ถ้าไม่อยู่นะคะ ให้เอาก้านลูกโป่งนะคะ เพื่อนๆ มาใส่ มัดไว้ให้เป็นหลักนะคะ ต้องใช้ก้านลูกโป่งนะคะ หรือว่าพลาสติกนะคะ หรืออลูมิเนียมก็ได้ แต่อย่าเป็นไม้นะคะ ไม้มันมีเชื้อรา ถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหม โค้งได้นะคะ นี่ เห็นไหมแบบนี้โค้งได้ อย่างที่บอกค่ะ เราพยายามหลีกเลี่ยงวัสดุที่เยอะเกินไปนะคะ ใช้กระถางเล็ก เพื่อให้รากเขาเดินก่อนนะ นี่ เดี๋ยวนะ ขยับก่อน โอเคค่ะ พอเราได้เอาต้นไม้นะคะ ใส่ในกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ วิธีสำคัญที่ไม่แพ้กับการที่เราเลือกกระถางเลย นั่นก็คือเพื่อนๆต้องพาเขานะคะ แช่น้ำแบบนี้ นี่ แช่น้ำไว้ให้ชุ่มนะคะ เพื่อนๆ แบบนี้เลย ให้ชุ่มๆ อย่างน้อยก็ต้องประมาณ 30 นาทีนะคะ ไม่แค่รดผ่านนะคะ เพราะว่าวัสดุปลูกของเราอ่ะไม่ได้อุ้มน้ำอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรที่จะแช่น้ำเขาอ่ะไว้ 30 นาที แล้วค่อยเอาไปอบนะคะ นี่คือหลักสำคัญเลย เพราะถ้าเพื่อนๆไม่แช่น้ำให้เขาแบบอิ่มน้ำแล้วอ่ะ เอาไปอบอะค่ะ น้องนางจะเหี่ยวนะคะ เพื่อนๆไม่ดีต่อต้นไม้นะคะ มาแล้วเราจะพามาดูโรงอบของเรากันเลย นี่เลยค่ะ โรงอบของเรานะคะ ก็คือกล่องพลาสติกขนาด 200 ลิตรนะคะ ต้องขอบคุณน้องนอตมากเลยนะคะสำหรับการแบ่งปันข้อมูลดีๆนะคะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ในการจะวางตู้อบนะคะ หรือไม่สะดวกที่จะหาถุงพลาสติกมามัดบ่อยๆนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ตอบโจทย์กับเพื่อนๆมากนะคะ ในกล่องนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นด้านล่างนั่นก็คือทรายนะคะ เราใช้ทรายก่อสร้างนะคะ แต่ต้องเอามาทำความสะอาดก่อนนะคะ ล้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ใส่ยากันเชื้อราลงไปด้วยนะคะ ไว้ตรงที่พื้นไว้เพราะอะไรนะคะ เวลาเรารดน้ำตอนแรกใช่ไหมคะ ในกระถางอะค่ะ ที่เราเอาแช่น้ำไว้ใช่ไหม 30 นาที ถ้ามันแฉะเกินไปทรายนะคะ จะดูดน้ำอะค่ะ ลงไปด้านล่างนะคะ คือดูดน้ำลงไปเพื่อไม่ให้เขาแฉะ แต่คือต้นไม้เราก็จะชื้น แต่ไม่ได้แฉะ นี่ก็เป็นข้อดีของทรายนะคะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญเลย เวลาที่ เราใช้เจ้ากล่องพลาสติกนี้นะคะ เอาต้นไม้ใส่ลงไปเนี่ย มันจะไม่ เหมือนถุงพลาสติกที่บางครั้งถ้าเราทำไม่ดีถุงพลาสติกมันก็จะ มาโดนใบได้ใช่ไหมคะ ห่อโดนใบ เหี่ยวโดนใบอย่างเงี้ย ใบเราก็จะช้ำได้ แต่ถ้าเป็นเจ้ากล่องเนี่ยค่ะ เขาอยู่ทรงเนอะ ใบเราก็จะไม่ได้รับความเสียหายนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากเลย หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ เอาน้องทรายนะคะ ใส่เข้าไปข้างในแล้วนะคะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ของเรานะคะ แล้วก็แช่ต้นไม้ของเราเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆก็แค่เอาเขามาวางในนี้นะคะ สามารถใส่ได้หลายกระถางมากเลยนะคะ แต่ว่าข้อเสียของเขานะคะก็คือไม่สามารถใส่กับต้นที่สูงได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าต้นสูงแล้วเราก็คงจะต้องใช้ถุงพลาสติกอบเอานะคะ แต่ถ้าสำหรับต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะสบายมากเลย พอวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดฝาได้เลยค่ะ พาน้องไปอยู่ใน ร่มๆนะคะ ไม่เอาไว้ให้โดนแดดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าข้างในนั้นนะคะ เขาจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าด้านนอกอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆเอาไปไว้ที่ให้มันโดนแดดนะคะ ข้างในนั้นก็เหมือนกับเราต้มผักเลยค่ะ เพื่อนๆควรที่จะเอามาไว้ในส่วนที่มีแสงนะคะ ไม่ใช่ส่วนที่มีแดดนะคะ วิธีนี้นะคะยังช่วยเพื่อนๆเวลาจะเดินทางไปไหนนะคะ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ย แล้วก็เป็นห่วงต้นไม้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาต้นไม้เล็กๆของเพื่อนๆมาใส่แบบนี้ได้นะคะ ต้นไม้ของเพื่อนๆก็จะยังสดใสรอเรากลับมานะคะ อยู่โดยไม่ต้องฝากคนอื่นมาดูแลต้นไม้หรือว่าเป็นห่วงเขานะคะ ช่วง 2-3 วันแรกนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆคอยสังเกตเจ้าตู้อบของเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่ามีไอน้ำมาเกาะหรือเปล่านะคะ ตามกล่องนะคะ ถ้ายังไม่มีก็อาจจะต้องเพิ่มความชื้นนะคะ โดยการที่รดน้ำเพิ่มลงไปนะคะ เพราะว่าถ้ามีอย่างนั้นแล้วในนั้นก็แทบจะเรียกว่าไม่ส่งผลในการควบแน่นเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้ต้นไม้เราไม่สบายอีกต่างหากค่ะ การใช้กล่องนะคะจะเหมาะกับเพื่อนๆที่อยู่คอนโดนะคะ หรือพื้นที่ใช้สอยไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าเจ้ากล่องเนี้ยไม่ได้มีขนาดใหญ่นะคะ แถมย้ายที่ก็ง่ายด้วยนะคะ จะพาไปตรงไหนก็ได้ ยิ่งถ้าจะเป็นกล่องที่มีล้อแล้วนะคะ โอ้โห เข็นไปตรงไหนก็ได้เลยโดยไม่ต้องยกนะคะ ทีนี้นะคะเราจะมาบอกข้อดีของทรายที่เราใส่ไปคือถ้ามันแฉะลงไปนะคะเพื่อนๆ น้ำอะค่ะเขาก็จะลงไปด้านล่างทำให้ด้านบนนะคะแค่ชื้นนะคะ ไม่แฉะ แต่ถ้าเราไม่มีทรายนะคะ น้ำมันก็จะนองอยู่ข้างล่างอย่างนั้นเลย นี่ก็คือข้อดีของทรายนะคะ การทำงานของเขาก็คือระบบอะค่ะมันก็จะวนลูปอยู่อย่างนั้นนะคะระเหยน้ำระเหยขึ้นมาเป็นไอน้ำขึ้นมาปุ๊บไปโดนฝาข้างบนแล้วมันก็ตกลงมาก็วนอยู่แบบนั้นเลยนะคะ โอเค หวังว่าเทคนิคนี้นะคะในการใช้กล่องพลาสติกนะคะมาเป็นตู้อบนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้นำเอาไปใช้กันนะคะ มองซ้ายมองขวามีกล่องอยู่ที่บ้านก็ลองเอามาทำดูนะคะ แต่อย่าลืมนะคะเพื่อนๆขอให้เป็นกล่องพลาสติกใสนะคะ และไม่วางไว้ตรงแดดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าข้างในนั้นนะคะ อุณหภูมิเขาอะค่ะจะมากกว่าข้างนอกอยู่แล้ว อย่าไว้ตรงแดดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ